ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทแก้วจิรภัทรการบัญชีจำกัดค่ะ กับการเปลี่ยนแปลงจากสำนักงานบัญชีคุณภาพ ไปสู่สำนักงานบัญชีดิจิทัล โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงานภายในและภายนอก ด้วยการบูรณาการให้เกิดการเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อ ตอบโจทย์การทำงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ทำให้สามารถทำงานแบบ Work from Home ได้ ไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่แห่งใด ก็สามารถทำงานได้ทุกที่ ทุกเวลา ลดต้นทุน และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้การบริการมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กร ในรูปแบบการสร้างบริการใหม่ๆ การสนับสนุนข้อมูลในเชิงสถิติ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของผู้บริหาร และเป็นเพื่อนคู่คิดของธุรกิจได้อย่างยั่งยืน บริษัทแก้วจิรภัทรการบัญชีจำกัด ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ในระบบการบริหารงานบุคคล การรับส่งเอกสาร การวางแผนการปฏิบัติงาน และการติดตามผล การให้คำแนะนำ และให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน การประชุม การอบรม การเก็บรวบรวมข้อมูลของลูกค้า ในส่วนของระบบงานภายนอกสำนักงาน จะเริ่มจากระบบการรับงาน การสั่งงาน การปฏิบัติงานด้านการจัดทำภาษี การปฏิบัติงานด้านการจัดทำบัญชี การสอบทาน และทำรายงาน การเก็บเอกสาร และการส่งคืน การติดตาม ตรวจสอบบริการหลังการขาย การแก้ไขปัญหา สิ้นสุดกระบวนการที่การประเมินความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อนำมาปรับปรุงรูปแบบการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น อีกทั้งบริษัทยังมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่นภายในประเทศและต่างประเทศ โดยมีลูกค้าในประเทศไทยไปเปิดกิจการในประเทศลาว
สอนไซศรีละเพชรถือหุ้นบริษัท เอส เค เอ็น พี สปป.ลาวครับในอนาคตนี้ทางบริษัท เอส เค เอ็น พี ก็อยากมีกรอบการร่วมมือกับบริษัทแก้วจิรภัทรที่เมืองไทยในอนาคตนะครับ เพราะว่าทางเราเองก็คืออันที่หนึ่งเราอยาก ขอความร่วมมือในเรื่องของ การเป็นสำนักงานบัญชีคุณภาพต้องทำยังไงบ้างนะ อันที่สองมาก็คืออยากเรียนรู้ในเรื่องของกรอบในเรื่องของการหัน จากการทำบัญชี แบบระบบ เดิมๆไปหันไปเป็นระบบดิจิตอลที่ทันสมัยต้องทำยังไงบ้าง
ภายหลังจากที่บริษัทแก้วจิรภัทรการบัญชีจำกัด ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาใช้ในระบบงานภายในและภายนอกสำนักงาน พบว่าบริษัทสามารถประหยัดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการบริหารงานได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อปี บริษัทได้สร้างบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัล โดยเปลี่ยนแปลงบทบาทในการให้บริการทำบัญชี มาเป็นการให้คำปรึกษา การสอบทาน ตลอดจนการเพิ่มทักษะด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจให้แก่พนักงาน ทำให้สามารถเป็นเพื่อนคู่คิดของธุรกิจได้ บริษัทแก้วจิรภัทรการบัญชีจำกัด ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบงานภายในและภายนอก ให้มีความทันสมัย รองรับการปฏิบัติงานของลูกค้าและพนักงานได้หลากหลาย โดยจะสร้างระบบดังกล่าวขึ้นมาใช้เอง ผ่านระบบ Cloud Accounting and อี อาร์ พี Application
ดิฉัน นางสาวธราลิน ใจเอื้อพลสุข กรรมการผู้จัดการบริษัทแก้วจิรภัทรการบัญชีจำกัด ขอขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ที่ทำให้ดิฉันและพนักงานของบริษัททุกคน ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง จนสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาและชีวิต ให้มีความสุขได้อย่างสมดุล ขอบคุณมากๆค่ะ